สวัสดีค่ะ วันนี้พี่วา มากระโดดรังผึ้งที่โรงเรียนพี่วาค่ะ
โรงเรียนชื่อโรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนเมืองอาจสามารถ
เก่งมากครับ โอเค let's go อืม อืม บ๊ายบายผึ้งด้วย เห็นผึ้งไหมนั่นบ๊ายบายผึ้งก่อน มา ชึบ เท้าเดียว เอามือลงไปด้วยข้างหนึ่ง เก่ง เอามือสองเท้า หนึ่งด้วยหนึ่ง ชึบ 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 แตะ นะ มือ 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 ชึบ ตีมือกัน สำหรับคลิปนี้ หันหน้ามา
สำหรับที่นี้น้องวาวาต้องลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามให้น้องวาวาด้วยนะคะ
เพื่อเป็นกำลังใจ
ในการทำคลิปต่อไปนะคะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
<laughs>
อย่าลืมกด subscribe ให้นะคะ บ๊ายบาย